สวัสดีค่ะ สวัสดีสุขุสุคนเนาะจ้ะเนาะพี่น้องเนาะ อัปเดตอัปเดต อันนี้เป็นห้องเก็บของของเราเนาะจ้ะ นี่ ยาว3 เมตรเนาะจ้ะเนาะ กว้างเมตร 30เนาะจ้ะพี่น้อง นี่ฉาบข้างในเรียบร้อยเนาะจ้ะเนาะ สร้างตั้งวงกบไปแล้วมื้ออื่นเพิ่นก็สิมาก่อตรงนี้เนาะจ้ะ นี่อันนี้ก็รอฉาบพรุ่งนี้เนาะจ้ะเนาะ นี่พี่น้อง สาเหตุเป็นหยังคือได้เฮ็ดห้องเก็บของ เพราะว่าเราปิดท่อเนาะจ้ะ ปิดท่อ เป็นตรงนี้จะเป็นห้องน้ำเนาะจ้ะเนาะ ไปเบิ่งไกลๆพี่น้องมันเป็นห้องน้ำก็เลย ปิดบ่ให้พ้นรอดเนาะจ้ะ บ่ให้พ้นรอดแล้วก็ปิดเป็นห้องเก็บของไปเลย นี่ เอาก็สิได้ห้องเก็บของเนาะจ้ะเนาะ ยาว3 เมตรแล้วก็ กว้างเมตร 30เนาะจ้ะ เดี๋ยวสิอัปเดตตอนมาแล้วเนาะจ้ะเนาะพี่น้องเนาะ
Rouge, hein. Ça savoir la couleur.
Bonjour มื่อนี้ก็ลงทุนเนาะพี่น้อง ลงทุนนอนเลยจ้า พูนเบิ้งคักบ่บัดนี้ อีพอคักอยู่เด้ <laughs> ทาสีเลยพี่น้อง คือข้างใต้อะเนาะเขาก็ทาแหละละแต่กับมุมใดที่เพิ่นสามารถเฮ็ดได้เพิ่นก็เฮ็ดล้ำไปเนาะจ้ะเนาะพี่น้องทำซ้ำๆไปเพราะว่า บ้านเราเนาะจ้ะเนาะเฮาอยากได้ดีเฮาก็ต้องเฮ็ดเอาพี่น้อง ตอนนี้คือทาสีเนาะจ้ะทาสีไปเรื่อยๆ ตรงนี้เป็นครัวเนาะจ้ะเนาะ เป็นครัวพ่อใหญ่กะทาเรียบร้อยเนาะจ้ะเนาะทาเรียบร้อยนะจ้า นี่แต่ยังบ่แห้งเด้อพี่น้องเด้อ เอาให้เบิ่งเมื่อนี้ก็คือเป็นงานทาสีเนาะจ้ะเนาะ ทาสีเราทาสีแดงเพื่อจะให้มันเข้มเนาะจ้ะเนาะ ให้มันเข้มข้นพี่น้อง